ค้นพบอะไรบ้างคะ
โอ้โหทุกวันนี้ฮะ แค่นั่งเงียบๆสมาธิเนี่ย ผมรู้เลยบรรยากาศนั้นนะทำให้ผมถึงไม่ไหวมากเลย การที่อยู่ในที่คับขันเนี่ย ร่างกายอารมณ์นั้นน่ะมันอยู่นานๆเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยได้ประโยชน์จากตรงนั้นเลย ตรง เมื่อไหร่ที่เราไปปฏิบัติปกติอย่างเงี้ยมันจะเกิดการง่วงเหงาเหานอนใช่ไหมครับส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าไปฝึกที่มัน พิสดารแผลงๆเนี่ย ทำให้รู้ว่าร่างกายมนุษย์เนี่ยมันมีสิ่งที่พิเศษอยู่ซ่อนอยู่อะ หรือที่เรียกอาจจะเป็นจิตใต้สำนึกอะแต่เราไม่เคยเอาออกมาใช้อย่างจริงๆจังๆจนหมดอะ เอามาใช้แค่เล่นๆเฉยๆผิวๆเผินๆทำอะไรก็ไม่จริงไม่จังอะ แต่จากตรงเนี้ยที่ลงไปแช่เนี่ยรู้เลยว่า ถ้าวันนี้ถ้าไม่จริงจังปุ๊บ เราก็จะต้องเหม็นแล้วเราต้องอยู่กับมัน ก็ใช้วิธีการอยู่กับมันให้ได้แล้วก็ ตั้งใจเยอะๆอะไรจะเกิดก็ช่างมันนิ่งๆเดินลมไม่ต้องสนใจใคร มันก็เลยทำให้เราอยู่ตัวเองแล้วก็รู้สึกว่า มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกอยู่กับมันได้ แล้วตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ติดอยู่ในจิตเลยว่าต่อไปนี้มานั่งปฏิบัติธรรมนะอารมณ์นั้นจะมา ครับลอง เป็นที่ผมได้จากประสบการณ์ผมว่าบางคนอาจจะได้ไม่เหมือนกันนะครับ แต่นี่เป็นประสบการณ์จริงๆอ่ะ
ค่ะก็คงเป็นประสบการณ์ที่ หาได้ยากนะคะแล้วก็ไม่อยากจะหาด้วยเหมือนกันนะสำหรับบางคนยกเว้น <laughs> ตกบันไดพลอยโจรนะคะอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นประสบการณ์สุดพิเศษที่หลวงปู่จัดให้นะคะ
ผมคิดว่า มันธรรมะจัดสรรมากกว่าครับ
ได้ ค่ะ ได้รับความเมตตาเป็นพิเศษนะคะ
แล้วจะไม่ขอลืมเลย
ค่ะ
แล้วเป็นสิ่งที่ได้กลับมาก็คือว่าทุกวันนี้เวลาจะสวดมนต์ทำสมาธิ หรือทำอะไรเนี่ยอารมณ์พวกนี้จะมาหาผมเร็วมากเลย
ค่ะ
แล้วเวลาอารมณ์พวกนี้มันจะ พิเศษตรงที่ว่า ผมไปทำงานเหนื่อยแค่ไหนเนี่ย ผมนั่งสมาธิเดินลมประมาณสัก 2-3 นาทีผมก็จะหายหมดละ
ค่ะ
อารมณ์ที่มันติดมาจากหลุมขี้เนี่ยนะฮะมันทำให้เราล้างไอ้ ความเหนื่อยหน่ายที่ออกไปนั้นได้เลยครับไม่ต้องไปทานยาเลยครับเป็นยาบำรุงอย่างดีครับ
มันเป็นสภาพของจิตที่มันเหมือนกับว่ามันไม่เกาะเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมข้างนอกซึ่งมันเป็นของสกปรกเหม็นเน่าแล้วมันกลับเข้ามารวมตัวอยู่ภายในเป็นสมาธิอย่างนั้นหรือเปล่าคะพี่
ผมเข้าใจว่า วันนี้เรานั่งปฏิบัติธรรมในศาลาซึ่งมันดูโอโถงและสบาย ทำให้ทุกคนเนี่ย ทำให้เต็มที่มากกว่า
อืม
แต่เวลาไปอยู่ในที่คับขันแบบนั้นน่ะ เหมือนจิตกายเนี่ยมันสั่งว่ามันต้องอยู่กับมันให้ได้มันพิเศษอะคือว่า เหมือนเรามีความพยายามมากขึ้นมากขึ้นครับ
ไม่งั้นก็คงตายแน่ๆแหละ
ไม่งั้นมันอยู่กับความเหม็นความสกปรกไม่ได้ครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ผมว่าใช่อะ
เป็นสภาพวิกฤตอย่างหนึ่ง
เป็นวิกฤตใช่ครับมันเลยกรณีทำให้เราได้รับโอกาส
ใช่ ที่ทำให้ จิตนี่มันเกิดสภาวะขึ้นมาว่ามันจะต้องเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเนาะอย่างนั้นไหม
ครับต้องเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว
ค่ะ ค่ะจากที่ทั้งสามท่านมาฟังถ่ายทอดประสบการณ์ในวันนี้นะคะทั้งคุณหมอกรกฎคุณณัฐกิจแล้วก็พี่นครนะคะคิดพูดอยู่เรื่องเดียวที่คิดว่าเป็นสาระสำคัญก็คือเรื่องของ การศึกษาปฏิบัติที่แท้จริงคือการปฏิบัตินะคะการมีโอกาสปฏิบัติแล้วก็ทำในสิ่งนั้นเนี่ยอย่างตั้งใจอย่างเต็มที่แล้วก็สิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นเองถ้าเราได้ลงไม้ลงมือกระทำนะคะมันไม่ใช่เรื่องของการ มาทำไปเรื่อยๆหรือว่า สบายๆนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นกันทุกคนแหละนะคะตัวกูเองก็เป็นแล้วก็เป็นคงเป็นอุปสรรคเนาะที่ทำให้เรายังไม่ไปถึงไหนกันเราไม่ชอบทุกข์แต่เราก็ยังอ้อยอิ่งอยู่กับมันเนาะ ก็ในวันนี้นะคะก็อยากจะขอให้ผู้เสวนาทั้ง3ท่านช่วยกรุณาทิ้งท้ายเอาไว้สักคนละนิดนะคะก่อนที่จะได้ลากันไปนะคะถึง ตัวธรรมะนะคะหรือว่าสิ่งที่ตัวเองอยากจะพูดถึง ค่ะเชิญเลยค่ะพี่ณัฐกิจค่ะ
ขอ เสริมที่ถามเมื่อกี้นะครับว่าระหว่างการเป็นฆราวาสปฏิบัติกับเป็นพระปฏิบัติต่างกันยังไงนะครับ หลวงปู่เคยบอกตอนที่ผมบวชนะครับว่าการเป็นฆราวาสเนี่ยถือแค่ศีลห้าเนี่ยรับคุณธรรมได้ระดับหนึ่ง แต่พอเป็นพระเนี่ย227เนี่ยก็จะรับคุณธรรมได้อีกระดับหนึ่งคือรับธรรมะได้สูงขึ้น แล้วก็ท่านก็บอกว่าอย่าไปตำหนิพระเพราะว่าถ้าพระเนี่ยผิดไปสัก 4-5 ข้อเนี่ยนะก็ยังเหลือตั้ง200กว่าไอเรา5ข้อก็หมดแล้วคือไม่ใช่ปกติมนุษย์แล้ว แล้วก็อย่างขันธมารนี่ก็คือรุ่นผมและรุ่น80เนี่ยก็ได้ฝึกขันธมารแต่จริงๆแล้วถือว่ายังไม่สำเร็จเพราะว่าวิชาขันธมารเนี่ยตามตำราเนี่ยถ้าเราทำตอนที่แดดสว่างเนี่ยฝนต้องตก แต่วันนั้นเนี่ยฝนไม่ได้ตกมีแต่เมฆครึ้มๆเฉยๆแล้วก็เวลาฝึกประมาณ1 ชั่วทุ่มมีฆราวาสหลายคนนะครับที่ไปร่วมฝึกด้วย แล้วก็ พอเราฝึกขันธมารวันนี้ปุ๊บพรุ่งนี้เช้าจะต้องลาสิกขาก่อนที่จะลาสิกขาตรงลานโพท่านก็ถามว่า ท่านฝึกแล้วได้อะไร ทุกคนก็ต้อง ในใจเราก็ตอบว่าได้ความอดทนท่านบอกไม่ใช่ การจะผ่านวิชาขันธมารเนี่ยมันก็คือ ออกไปแล้วเนี่ยสังคมข้างนอกเนี่ยมันโหดร้ายคุณจะต้องอยู่ได้ กับทุกสถานการณ์อยู่ได้กับทุกคน ไม่ว่าคนนั้นจะดีหรือเลวเพราะฉะนั้นก็คือนี่ผมคิดว่าอาจจะเป็นเป้าหมายสูงสุดที่ท่านให้ฝึกวิชาอาตมา ก็คงมีแค่นี้ครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเชิญท่านต่อไปค่ะ
ก็ ผมคิดว่าสติสำคัญนะฮะสติ ถ้าได้แล้วก็มันจะทำให้ ความมันสติแล้วมันจะต่อมาด้วยปัญญาแล้วจะทำให้ความผิดความพลาด พลั้งเผลอในชีวิตมันจะลดลง นะครับแต่ว่า ใครจะได้เร็วได้ช้าหรือว่าใครจะได้มากได้น้อยอันนี้ก็ แล้วแต่บุญแต่กรรมของแต่ละคนนะฮะ ถ้าท่านไหนที่ ฝึกมา นานแล้วและยังไม่ได้อะไรสักทีก็ลองถามคนข้างๆหรือไม่ก็ลองทบทวนดูได้นะฮะว่าที่เราทำอะไรหรือว่าทำถูกแล้วหรือยังหรือว่า ถามคนอื่นที่ว่าตอนทำเขาคิดยังไงนะครับแล้วก็ลองหรือไม่ก็ลองหาวิธีอื่นๆดูบ้างเพราะว่าวิธีการสอนของหลวงปู่เนี่ยเยอะมีหลายวิธีนะฮะ ถ้าทำอันนี้แล้วยังไม่สำเร็จเราก็ลองมาทำอย่างนี้ดูบ้างเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เอาจนเรารู้สึกว่าอันเนี้ย ใกล้กับเราที่สุดแล้วเราอาจจะเริ่มจากตรงนั้นก่อนก็ได้แล้วเราก็ค่อยกลับไปสู่ส่วนอื่นๆที่ยากกว่านะครับ เพราะว่าทุกคนไม่เหมือนกันหรอกครับใช่ว่าท่านให้มาเดินออกแล้วทุกคนจะได้สำเร็จเหมือนกันมันไม่ใช่หรือว่า ฝึกแบบอื่นๆเนี่ยนะฮะหรือว่าบางทีให้หายใจบางคนก็ได้บ้างบางคนก็ไม่ได้บ้างนะครับก็ถ้าท่านไหนที่ยังไม่สำเร็จก็ลองหาวิธีอื่นๆดูบ้างนะครับหรือสลับไปสลับมาดูนะครับ ถ้าไม่ได้เลยก็ ขอให้ได้สักวันหนึ่ง
ขอบคุณค่ะเชิญพี่นครค่ะ
ก็สรุปนะครับ ถ้าฝึกแล้วขอให้ทุกคนผมก็เหมือนกับคุณหมอครับ ฝึกสติฮะ สติเราเนี่ยสำคัญไม่ว่าเราทำอะไรเนี่ยที่เราลืมของบ้าง เดินสะดุดบ้างเนี่ยบางทีเราชอบ มาวัดแล้วใจอยู่ที่บ้านเนี่ย หรือไปคิดถึงเรื่องเก่าๆซึ่งไม่อยู่กับ ปัจจุบัน พอเราฝึกบ่อยๆปุ๊บ มันก็จะเกิดที่เขาเรียกว่าสัมปชัญญะ ความรู้เนื้อรู้ตัว มากขึ้น มันก็จะ เกิดเรียนรู้ จากตาหูจมูกลิ้นของเราเนี่ยกายใจเราเนี่ยสัมผัสเข้ามาเราก็จะมีอาการที่หลวงปู่เคยสอนว่ามันก็จะเกิดจากการเห็น แล้วก็รับเข้ามา รับแล้วทุกคนทีรับแล้วชอบไปจำเราไม่ได้คิดเลยเราไปเก็บไว้เลยเงี้ย ก็คงจะมีแค่สตินะฝึกให้ดีก่อน กลับไปบ้าน บอกข้าวของถอดรองเท้าตรงไหน วางตรงไหนทำง่ายๆอย่างนี้ก่อนเริ่มจากตัวเราเองก่อนเนี่ยครับ ก็เริ่ม เริ่มเรียนรู้จากตัวเองอะวางของให้เป็นที่เป็นทางซะก่อนก่อนที่จะไปทำอย่างอื่น แล้วค่อยไป ทำอย่างอื่นสติก็จะเริ่มรู้เพราะวันๆมันก็มีแค่นี้เดี๋ยวก็เช้าแล้ว24 ชั่วโมงเราก็ปฏิบัติเมื่อวานเราลืมวันนี้เราก็อย่าไปทำแบบเมื่อวานเราก็เริ่มอย่างเงี้ยครับค่อยๆเริ่มใหม่นะ เดี๋ยวเราขึ้นบันได100 ขั้นแล้วเราก็กลับมาเดินขั้นที่1ใหม่ค่อยๆเดินขึ้นไป ไม่เป็นไรครับไม่สายครับค่อยๆเดินนะครับผมฝากไว้แค่นี้ครับ
จะขอเสริมนิดหนึ่งนะครับก็คือ เรื่องสติเนี่ยถ้าใครที่ได้ไปฟังที่หลวงปู่เทศที่ อาคารตีละเมธีวันที่2ตุลาปี52ท่านจะพูดถึงเรื่องสติปัญญาไว้ชัดเจน ท่านบอกว่าในศาสนาอื่นเนี่ย ไม่มีสติและปัญญา เพราะฉะนั้นท่านในวันนั้นท่านบอกให้ไปค้นหาตัวรู้ตัวรู้ก็คือพุทธะพุทธะก็คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ท่านบอกว่าถ้าเรายังไม่เกิดตัวรู้เนี่ยต่อให้ไปฟังพระอริยเจ้าสอนเนี่ยก็จะไม่มีค่าเลย แต่ถ้าเราสามารถเข้าถึงตัวรู้แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าก็จะรู้ว่า ธรรมะต่างๆที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ยไม่มีค่าเลยถ้าความรู้หรือผู้รู้เนี่ยไม่ตื่นขึ้น รู้ในจิตก็คือสติปัญญา ก็คือ ความว่าก็คือสติปัญญาก็จะเหมือนกับอาทิตย์ที่ผ่านมาที่เราฝึก ท่านก็บอกว่าจริงๆอ่ะท่านยังไม่ได้สอนอะไรเรา ท่านเพียงแต่ฝึกเราให้มีสติ ถ้าใครได้มาปฏิบัติที่ผ่านมานะครับแล้วก็คำพูดที่ ผมประทับใจในคำสอนของหลวงปู่ก็จะมีตั้งแต่ อย่าฝากชีวิตไว้กับฟองน้ำลายบนปลายลิ้นของคนอื่นและหมอดู ถัดมาก็คือในวันที่ 19 ธันวาปี 52 ปัจฉิมโอวาทสำหรับพระนวากาศรุ่นน่าจะเป็นปี 82 นะฮะท่านบอกว่าคิดถึงวัดอ้อน้อยไม่ต้องมาก็ได้แค่ทำดี คิดถึงหลวงปู่คิดถึงครูบาอาจารย์ไม่ต้องมาก็ได้ไม่ต้องมาไหว้ก็ได้แค่ตนเป็นที่พึ่งของตนและเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้ แต่ถ้ามาแล้วยังป้อแป้อ่อนแอ มาก็ไม่มีประโยชน์อยู่ก็ไร้ค่าสิ้นดี พอมาปี 54 ที่ผ่านมานี่นะครับคำสอนเนี่ย ถ้าเป็นผมก็ถือว่ารุนแรง ท่านบอกว่า ถ้ายังพึ่งตัวเองไม่ได้ เป็นที่พึ่งของคนอื่น ไม่ได้ อย่าอยู่เป็นภาระของพระศาสนาและครูบาอาจารย์แค่นี้ครับ
สาธุค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณผู้มาร่วมถ่ายทอดประสบการณ์การได้โอกาสบวชศึกษาพระธรรมจากองค์หลวงปู่ทั้ง3ท่านนะคะทั้งคุณหมอกรกฎพี่ณัฐกิจแล้วก็พี่นครคิดว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ อย่างน้อยๆเราก็ได้พิสูจน์ทราบว่าทั้ง3ท่านนี้ก็ได้ เปิดใจให้เราได้เห็นว่า ชีวิตนั้น มันอยู่กับทุกข์นะคะมันมีทุกข์ตลอดเวลาอยู่แล้วยิ่งถ้าเราไม่รู้ทันและเราคิดว่าเราเก่งเราแน่เนี่ยเราสุดท้ายเราก็เป็นคนรับทุกข์นั้นเองตลอดเวลาแต่โอกาสสำหรับเป็นโอกาสอย่างดีมากๆที่เรามีครูบาอาจารย์นะคะแล้วก็ได้มีโอกาสบวชมีโอกาสได้สัมผัสเห็นปฏิปทาของท่านแล้วก็ได้เรียนรู้ศึกษาวิชากับท่านและเมื่อเราผิดท่านก็เมตตาที่จะมาแก้ไขนะคะเพื่อให้พวกเราได้เข้าใจแล้วก็สามารถมีธรรมะที่ถูกต้องเป็นที่พึ่งของตนเองก็ขอขอบพระคุณทั้ง3ท่านนะคะแล้วก็ขอเรียนเชิญโอกาสที่จะมีถึงนี้จะมีการได้บวชอีกครั้งหนึ่งนะคะในระยะเวลา1เดือน ก็คือตั้งแต่วันที่10สิงหาคมถึง9กันยายนนี้ค่ะองค์หลวงปู่ได้จัดให้มีการอุปสมบทนะคะพระนะคะที่จะมาบวชเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล80พรรษามหาราชินีนะคะก็จะเป็นโอกาสทองสำหรับคนที่อยากจะมีโอกาสได้เรียนรู้ศึกษาตัวเองเรียนรู้ศึกษาพระธรรมแล้วก็จะได้มีโอกาสได้มาพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์ณที่เวทีแห่งนี้ในโอกาสต่อไปด้วยค่ะ
ค่ะก็ ขอประชาสัมพันธ์ถึงครั้งหน้าเลยนะคะว่า อยากให้ทุกท่านนะคะได้มีโอกาสทำกันบ้านกันครั้งหน้าเราก็จะมาเสวนากันเรื่องปฏิจจสมุปบาทห่วงโซ่12นะคะก็อยากให้ทุกท่านได้ฟังซีดีเดี๋ยวจะเปิดซีดีให้ฟังนะคะช่วงพักว่ามีอะไรบ้างนะคะแล้วก็ท่านได้เรียนรู้อะไรและนำไปทำอะไรอย่างเช่นว่า ห่วงโซ่12เนี่ย ในห่วงโซ่นี้ท่านติดอยู่ที่บ่วงไหนบ้างนะคะและท่านทำอย่างไรเพื่อที่จะออกจากห่วงโซ่นั้นอย่างเช่นเรื่องผัสสะใช่ไหมคะการตากระทบด้วยตาหู จมูกลิ้นกายใจนะคะและทำให้เกิดตัณหาอุปทานต่างๆในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเรามีเกิดห่วงโซ่เนี่ยกี่ครั้งและท่านดำริที่จะออกจากห่วงโซ่นี้อย่างไรนะคะก็อยากให้มาช่วยกันแชร์ด้วยหากใครยังไม่ค่อยเข้าใจเดี๋ยวจะให้ฟังซีดีนะคะเพื่อว่าจะได้นำไปปฏิบัติได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านวิทยากรทั้ง3ท่านด้วยนะคะรวมทั้งพี่ปูที่มาดำเนินรายการให้ทุกครั้งนะคะแล้วก็หากมีสิ่งใดผิดพลาดไปก็ต้องกราบขออภัยแด่องค์ครูบาอาจารย์แล้วก็ทุกๆท่านในที่นี้ด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรากราบลาพระพร้อมกันค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สัมมาสัมพุทโธ
ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิกราบ